จะวัยไหนๆก็ควรใส่ใจเรื่องข้อต่อ ปัญหากระดูกและข้อเสื่อมของแมวมาตามอายุ ข้อต่อมีความสำคัญต่อการเคลื่อนไหวของน้องมาก ทั้งการเดินการวิ่งและกระโดด เมื่อน้องแมวอายุมากขึ้น ปัญหาที่เราพบได้บ่อยคือข้อเสื่อม สาเหตุของการเกิดโรคข้อเสื่อมในแมว เกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อนผิวข้อ ร่วมกับการงอกใหม่ของกระดูกบริเวณผิวข้อและขอบกระดูก ซึ่งทำให้เกิดการเสียดสีบริเวณข้อต่อเมื่อแมวขยับตัว โรคข้อเสื่อมในแมวพบได้บ่อยแค่ไหน โรคข้อเสื่อมเป็นโรคที่พบได้บ่อยในแมวสูงวัยที่มีอายุมากกว่า 10 ปีขึ้นไป อาการโรคข้อเสื่อมในแมว ในระยะแรกของโรคข้อเสื่อม แมวจะไม่ค่อยแสดงอาการเจ็บปวด แต่จะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเช่นทำกิจกรรมต่างๆ ลดลง เมื่ออาการข้อเสื่อมพัฒนารุนแรงมากขึ้น แมวจะเริ่มแสดงอาการให้เห็นอย่างชัดเจน คือเดินขากะเผลกเดินยกขาขาเจ็บ มีอาการขาสั่นขณะกำลังเดิน มีการร้องเจ็บเวลาเดินหรือขยับตัว ลุกนั่งลำบาก หลังจากลุกขึ้นแล้วมีอาการเจ็บขา ถ้ารู้ว่าเสื่อมต้องดูแลยังไง การให้ยาลดอาการอักเสบ หรือยาลดอาการปวด รวมไปถึงการจัดอาหารและโภชนาการให้เหมาะสมกับน้ำหนักตัวและช่วงวัย เพื่อควบคุมไม่ให้แมวมีภาวะน้ำหนักตัวมากเกินไป พร้อมทั้งการให้อาหารเสริมสูตรที่บำรุงกระดูกและข้อ แม้จะพบได้บ่อยในแมวสูงวัย แต่แมวเด็กหรือวัยรุ่นก็อย่าชะล่าใจ ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าครับ สำหรับเจ้าของที่อยากให้สุขภาพน้องแมวแข็งแรงหลีกเลี่ยงข้อเสื่อม อาหารแมว Pet Review รสทูน่า มีกลูโคซามีน ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญในการบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อ ช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมกระดูกข้อต่อให้กับแมวทุกเพศทุกวัย ไม่เพียงแต่ช่วยเรื่องกระดูกเท่านั้นครับ อาหารแมว Pet Review ยังช่วยลดกลิ่นอึ ช่วยบำรุงผิวหนัง ลดขนร่วง มีสารอาหารครบจบในถุงเดียว